อุโมงค์ขุนตาน เคยได้ชื่อว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 1,352.10 เมตร เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก อยู่ระหว่างสถานีแม่ตาลน้อย อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง และสถานีขุนตาน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เริ่มก่อสร้าง พ.ศ. 2450 แล้วเสร็จ พ.ศ. 2461 ใช้เวลาในการก่อสร้าง 11 ปี วันนี้เราจะมาลองเข้าไปดูในอุโมงค์กันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ดูที่ผนังในอุโมงค์ขุนตานนะครับ จะเห็นมีรอยซึมของน้ำนะครับเนาะเนื่องจากอุโมงค์เขาตั้งอยู่ใต้ภูเขานะครับนะก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีน้ำซึมและด้วยอายุของอุโมงค์100 กว่าปีนะครับนะที่คุณผู้ชมเห็นแสงไกลๆลิบหลีนู้นเหมือนแสงดาวนะครับนั่นคือปากทางอุโมงค์ฝั่งที่มาจากสถานีแม่ตาลน้อยนะครับ ก็จะเห็นนะครับร่องน้ำนะครับที่ไหลตามข้างรางรถไฟในอุโมงค์ขุนตานนะครับ ที่เห็นแสงจ้านู่นนะครับนั่นคือปากทางอุโมงค์ที่จะไปออกสถานีรถไฟขุนตาน แล้วก็จะไปลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ก็จะเห็นหยดน้ำนะครับเนาะก็ธรรมดานะครับนะที่อุโมงค์นี้มีอายุ100 กว่าปีแล้วโดยเทคโนโลยีสมัยนั้นนะครับเนาะเราไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถสร้างอุโมงค์แบบนี้ได้นะครับนะเราจะได้สัมผัสถึงความเย็นนะครับ เย็นของอุโมงค์แม้แต่อยู่ที่ปากอุโมงค์ด้านนอกตะกี้ที่ผมเดินมาครับนะจะได้รับถึงสัมผัสกับอากาศเย็นที่ไหลออกจากอุโมงค์ครับเหมือน air condition เลยนะครับ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้โม้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่รถไฟไม่มีแล่นผ่านนะครับนะเราสามารถเดินเข้ามาดูในอุโมงค์ได้ แต่ต้องดูเวลาให้ดีนะครับ
อุโมงค์รถไฟขุนตาน มีความยาว 1,352.10 เมตร มีความกว้าง 5.20 เมตร มีความสูง 5.40 เมตร ใจจริงผมก็อยากจะเดินไปให้สุดของปากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ ซึ่งเป็นปากอุโมงค์ที่น้อยคนที่จะได้เห็นนะครับ แต่โดยผมมาคนเดียวนะครับเนาะ มันก็เลยรู้สึกหวั่นๆนะครับนะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเดินไปให้ทะลุ ผมเคยนั่งรถไฟที่มาจากฝั่งลำปางนะครับ ที่จะลอดอุโมงค์ขุนตานถ่ายบันทึกวิดีโอปากอุโมงค์ฝั่งโน้นไว้นิดหนึ่งนะครับนะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ
นะครับ พอเราขึ้นมาอยู่บนอุโมงค์นะครับนะ เราก็จะเห็นร่องน้ำเนี่ยครับ ที่เขาทำเป็นร่องน้ำไว้เพื่อให้น้ำไหลนะครับ คือก็ไม่มีอะไรที่ต้องแปลกใจนะครับนะ เพราะว่าอุโมงค์เขาตั้งอยู่ใต้ภูเขานะครับนะ และบนภูเขาก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นป่าไม้ เป็นร่องน้ำ เป็นลำธาร
ปัจจุบันอุโมงค์ขุนตานไม่ได้ชื่อว่าเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าจะมีอุโมงค์ที่สร้างใหม่ในรถไฟสายอีสานและสายเหนือสายใหม่ แต่อุโมงค์แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ในอดีต ให้น่าศึกษาให้น่าค้นหา เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไม่ขาดสาย